โอ้โหเสียง ไม่เสียงน่ารักจังเลยอ่ะ
อะไรคะหมอขอทิ้งไว้คนนี้ก่อน
ไวรัสเนี่ย
เห็นไหมครับ ลื่นไหลเลยครับผมตอนนี้ครับแตะ100เฟรมเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ขับอยู่ในเมืองนะ โอ้โห แม่นางเฮ้ยมึงไปตั้งการ์ดแต่เขาทำไมวะเนี่ย
ต้องการอะไร
เราเพราะขนาดนี้ไปออกอัลบั้มเลยดีไหมเนี่ย
มันดีไม่พอหรือเป็นเพราะเธอพอดี
<laughs> ลื่นไหลเลยนะครับ frame rate 100 เฟรม up เลย โอเคครับผมก็จะเอ้ยนั่นไง เอาละครับแล้วก็มาทดสอบเกม GTAV FIVEM กันเลยนะครับเกมที่ฮิตอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าเน็ตผมไม่ค่อยดีนะครับรู้สึกว่าโหลด map ไม่ทันนะ Wi-Fi รู้สึกแม่งๆนะครับวันนี้ โอเคเรามาดูการปรับตั้งค่ากันนะครับการปรับตั้งค่าส่วนใหญ่ปรับเป็น very high high ผสมกันนะครับความละเอียดอยู่ที่ Full HD เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันเลยนะครับตอนนี้คนกำลังเยอะๆ frame rate อยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับตอนนี้60เฟรม50เฟรมนะเดี๋ยวเราลอง วิ่งเข้าไปตรงคนเยอะๆดูนะครับนี่ครับ ตอนคนเยอะๆนะก็อยู่ประมาณ50เฟรมนะครับประมาณ50เฟรม60ต้นๆนะครับ นี่ ความลื่นไหลก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยาก ลื่นมากกว่านี้นะก็แนะนำปรับเป็น High กำลังดีเลยนะครับกับสเปคนี้ เพราะว่าเกม GTAV FIVEM จะกินสเปคมากกว่าเกม GTAV ธรรมดานะครับเพราะว่ามันลง mod ต่างๆค่อนข้างเยอะเลย นี่ครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยครับผม คนเยอะๆนะครับตอนนี้ นี่ครับ เห็นไหม ฉากอาจจะโหลดไม่ทันบ้างนะครับเพราะว่าวันนี้เน็ตผมไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับ
ว่าไงคะ
มีเข็มเท่าไหร่
3,000ค่ะ
โอ้ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยเสียง ไม่เสียงน่ารักจังเลยอ่ะ
อะไรคะหมอขอทิ้งไว้คนนี้ก่อน
ไวรัส ไวรัสเนี่ยไวรัสมายากลเนี่ย
ไม่เสียงน่ารักจังเลยอะค่ะ เฮ้ย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไป ลองขับรถกันเร็วๆกันดูว่าดีกว่าเงี้ยเฮ้ย รถ ใส่แว่นนี่ว่า เดี๋ยวเราจะมาลองขับรถวิ่งเร็วๆกันดูนะครับว่า frame rate จะได้ประมาณไหน นะครับมาลองขับดูครับ จะตก map หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นเฟอร์รารี่แวบๆนะครับ นี่ครับขับรถอยู่ในเมืองก็จะอยู่ประมาณ 50-60 เฟรมนะครับ ถ้านอกเมืองก็ผมว่ามีแต่100เฟรมนะครับ นี่ครับแถวๆตรงนี้นะประมาณ 50-60 เฟรมไปครับ เราลองขับออกไปดู เห็นไหมครับ ลื่นไหลเลยครับผมตอนนี้ครับแตะ100เฟรมเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ขับอยู่ในเมืองนะ เล่นได้อย่างลื่นไหลครับผม วนกลับเข้าไปในเมืองรอบนึงครับ เห็นไหมครับสิ่งก่อสร้างเยอะๆสบายครับผมลื่นไหลเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ ภาพสวยมาก ท่านผู้ชม โอ้รถเสียหลักเสียหลัก โอ้ เกือบชนต้นมะพร้าว เห็นไหมครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยครับผม GTAV FiveM ขับอยู่ในเมืองนี่แหละครับจะได้เห็น frame rate ที่แท้จริง นะครับขนาดอยู่แถวนี้ frame rate มันยังแตะ100เลยนะครับค่อนข้างลื่นไหลเลย นี่ครับ สิ่งก่อสร้างเยอะๆนะครับ ผมจะเจอตำรวจซิลหรือเปล่าเนี่ยฮะ ครับ มีแหลกนิดหน่อยนะครับปึ๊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 บ โอเคครับผมถ้าอยากเลื่อนกว่านี้ก็แนะนำปรับเป็นสักไฮนะครับนี่ครับคนเยอะๆนี่ นะครับ เล่นได้สบายเลยครับผม การ์ดจอทำงานเต็มที่เลยนะครับ 100% นะ ขับประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่ครับผม ภาพสวยสมจริงนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกัน ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าจะเอาไปเล่นเกม GTAV FiveM อะไรอย่างเงี้ย นะครับ เล่นลื่นไหล ภาพสวยสมจริง โอเคครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปต่อเกม PUBG กันดูบ้างดีกว่าจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับ นะครับ แถวนี้มันจะโหลดหนักหน่อยนะครับเพราะว่ามอดต่างๆมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ มันเป็นที่รวมพลกันนะครับ โอเคครับนี่ครับ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหสาวๆ ดูการเต้นครับ โอ้โหแม่นางเฮ้ยมึงไปตั้งการแต่เขาทำไมวะเนี่ย นะครับที่รวมพล โอเคครับเล่นได้สบายๆครับผมเกม GTAV FiveM
ฝากพระจันทร์ช่วยไปบอกเธอเทีย
เฮ้ย
ต้องการอะไร
เราเพราะขนาดนี้ไปออกอัลบั้มเลยดีไหมเนี่ย
ถ้าไม่ใช่เพื่อพอมี
ฝากพระจันทร์ช่วยไปบอกเธอที
อ่า ย่อ
ต้องการอะไรทำไมใช่เงินก็พอมีหุ่นดีไม่
<laughs>
ไม่พอหรือเป็นเพราะเธอไม่พอดีก็ไม่ผิดที่เธอ
พอหรือเป็นเพราะเธอพอดีก็ไม่ผิด ที่เธอเป็น
เฮ้ย
ANK you know ไม่กันนิด
สุดจัดสุดจัด
ก็ไม่ได้เป็นแบบที่เธอหวังและแบบที่เธอต้องการอยากบอกเธอรักแค่นั้น
<laughs>
และไม่ว่าใครก็ตาม
และไม่ว่าใครก็ตาม
บางทีอยากเจอในฝันหรือไม่ยามวิกาล
เจอในยามวิกาล
แต่มีแค่เธอเท่านั้นเนาะเธอไม่ต้องการหรอกเออ
เออ
เงยโฉมงาม เออ
เออ
เงยโฉมงาม
<laughs> โอเคครับผมก็จะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปต่อเกม PUBG เลยดีกว่าว่าหัวร้อนน้ำตาไหล
เงย
เราก็มาเล่นเกม PUBG กันเลยนะครับการปรับตั้งค่าตอนนี้ปรับเป็น Very Low นะ นี่ครับอยู่บนฟ้าประมาณ50เฟรม60เฟรมนะแต่ถ้าลงพื้นผมว่าน่าจะประมาณ100เฟรมได้เลย เบาเสียงแป๊บนึงครับ โอเค การ์ดจอทำงานเต็มที่ CPU ทำงานเพียง 20-30% เท่านั้นโอ้โหคนลงเยอะขนาดนี้ ผมไปนู่นดีกว่าวะ <laughs> ไม่น่าจะได้รีวิวนะคนเยอะขนาดนี้ ไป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 คนเยอะจัดเลยนะครับ ตรงนั้นก็มีคนหรือเปล่านั่น ชอบ นี่ครับ160เฟรม เป็นไงลื่นๆเลยครับผม ใครวะ เสียใครวิ่ง โอ้อยู่ในบ้านมิดเกือบแตะ200เฟรมนะครับดูการปรับตั้งค่ากัน Full HD Very Low เราโดดไปข้างนอกกัน มีคนลงอยู่แถวตรงนู้นนะครับ ลื่นไหลเลยนะครับ frame rate 100 เฟรม up เลย พร้อมบวกพร้อมบวก ปรับสุดกันบ้างดีกว่าจะได้กี่เฟรม ปรับสุดนะครับก็มีแบบปิ่มๆนะครับปิ่มๆถ้า โดนหมอกเยอะๆอาจจะมีหน่วงบ้างนะครับเพราะว่ามันได้ประมาณ60เฟรม หลอนเสียงตัวเองนะครับเนี่ย ไม่มีคนลงอยู่แถวนั้นด้วยนะ เป็นไงบ้างครับ เล่นได้อย่างลื่นไหล ภาพสวยงาม เคสคอมก็สวยด้วยนะครับเนี่ย จะเอ๋ เฮ้ยจับจับอัพ ไม่มีใครอยู่เลยนะครับอุณหภูมิการ์ดจอเย็นมากเลยครับ60องศา CPU ทำงานเพียง 15% เองโอ้โห อุณหภูมิ CPU ก็มา30องศาเองนะครับ นี่ ทดสอบการยิงให้ดู ลื่นหัวแตกครับอ่ะเดี๋ยวปรับ very low กันอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะลองวิ่ง เล่นกันดูสักแป๊บนะครับ very low แล้วก็ปรับวิวใช่ไหม เห็นส่วนใหญ่ชอบปรับกัน View Ultra แล้วก็อะไรอีก Text to Ultra เนาะ อ่ะ ตามนี้เลย ไปครับ เป็นไง ลื่นไหลภาพสวยมาก โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรเพิ่มเติมก็เม้นมาแล้วกันเพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะรีวิวเกมอะไรแล้วนะครับเห็นมีเสนอเกม SCUM อะไรเงี้ยนะที่ผมเห็นเกม SCUM แล้วก็อะไรนะ Valorant หรออะไรเงี้ยก็ลองช่วยพิมพ์ลองช่วยโหวตกันหน่อยผมจะได้เอาเกมมา รีวิวเพิ่มเติม นะครับเดี๋ยววันนี้แค่2เกมนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูเพื่อนๆมาช่วยกันพิมพ์หน่อยเนาะว่าต้องการให้ผมรีวิวเกมอะไรผมจะได้โหลดทิ้งไว้นะครับ โอเคครับผมก็จะเอ้ยนั่นไง ต้องจัดระเบิดซะแล้ว สักหน่อยสักหน่อย เฮ้ย หลอกล่อหลอกล่อ เจ๊เอ๋ โอ้โห คิวบอทได้เว้ย โหเก่งลงเก่งในไม่ใส่เลย โอเคครับผมถ้าชื่นชอบสเปคนี้ก็ทักมาหาเพจ adpok ได้เลยหรือว่าแอดไลน์แอดก็ได้ผมพิมพ์ @adpok spec com แล้วผมขึ้นไว้ให้แล้วกันเนาะโอเคครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ